ทำอ้างยิงปลาไว้กระตานะฮะเปิดโม่งไว้ครับตอนนี้หญ้าเริ่มเน่าแล้วหมายน่ามีปลาช่อนมากหมายสวยครับ มาน้ำดำๆหน่อยๆแต่น้ำเสียมไหลมาซะแล้วนะ หญ้าเน่าเลยครับเหม็นเน่าเลย ปลาช่อนจะโดนน่ามีตัวมาก ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะเรานั่งสักพักนะครับเวลาน้อยนะครับเดี๋ยวลูกชายไปเรียนอีก รอชมกันครับผม มันเหมือนปลาช่อนนะครับเนี่ยมันขึ้นแล้วไม่ลงอ่ะเหมือนปลาช่อนครับ เหมือนปลาช่อนขึ้นไม่ลงผมนึกว่าชะโดแต่ฟูโอ้คอกใหญ่ครับ น่าจะเป็นปลาช่อนนะไม่ใช่ชะโด อ๋อเห็นแล้วปลาช่อนครับช่อน ดำเลยช่อนน่าจะโลกว่าใต้น้ำเห็นว่ายครับ ช่อนครับช่อนปล่อยมันทำหน้าที่ต่อนะครับ นึกว่าชะโดครับ เป็นปลาช่อนครับคอกใหญ่คอกใหญ่ตัวโลกว่าครับ ว่ายยังไงนะ โอ้โหโคตรลึกเลยครับ ว่ายมันอยู่นะนี่ลองดูนะ ไปไหนแล้ว โดนนะครับเนี่ย โอ้โดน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 โอ้โหเห็นเงาเงาอยู่โคตรลึกเลยครับ เหลือเป็นศอกอ่ะ ไม่มั่นใจเลยครับ โดนครับโดนโดนโดน ปลาเค็มอีกเปล่าครับเนี่ย โดนครับนานๆโดนปลาเค็มอีกเปล่า เอา ยามาแล้ว ไม่หย่อนนี่ลากแล้วนะปลาตัวไม่ใหญ่ดึงเลยครับ อยู่ไหมครับเนี่ย ปลาเค็มนะ เนี่ยเห็นเงาเงา นี่ขนาดเผื่อ นะดักหน้านะครับยังอยู่ค่อนท้ายตัวเลยครับนะโอ้ พอได้อยู่ครับไซส์ปลาเค็มเนาะ วันนี้ลมไม่แรงนะอากาศเป็นใจหน่อยนะครับฝนก็นิดๆโปรยๆนิดๆแล้วก็เงียบนะ ดูตัวพอได้อยู่ครับเห็นเงาโอ้โหเห็นมองยากครับมองยากถ้าคนสายตาสั้นผมบอกเลยว่าจบเลยนะ ผมว่าจบนะครับ นี่ฮะไม่ใหญ่ นี่ขนาดดักหน้านะ ฮะ ขนาดดักหน้านะ <laughs> ปลาเค็มครับโอเค เกียร์บ้างครับ <laughs> โอ้ เห็นหน่อยฮะ ข้างนอกก็ยิงนอกมาครับ สายปลาเค็มทั้งนั้นนะวันนี้ เน้นปลาเค็มฮะเดี๋ยวไปฝากน้อง ที่อู่ทำรถหน่อยครับ ได้พอได้อยู่ฮะ4 นิ้ว 5 นิ้วมั้งนะตัวนี้ สวยนะครับมองไกลๆเหมือนตัว4 นิ้วนะมองเงา นี่มาแล้ว กิงด้อมครับ15นะฮะ ยางเบอร์15นะกิงด้อมไปปลาเค็มครับเกียร์ปานครับ โดนครับโดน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  มาแล้วมาแล้วน้าเห็นตัวใหญ่ป่ะเนี่ย เอา ฮะ แวบแวบอ่ะ ใช้ได้นะไทยเนี่ย ฮะ โอ้ เดี๋ยวลงไปเอานะ พันป่าตะโหนซะแล้วครับมาแล้ว แต้มแรกนะครับ ผมยืนยิงเลยนั่งไม่เห็นครับ นะฮะลงก่อน ไหนกันครับอยู่สูงครับ นานๆนั่ง ขึ้นซุ่มยิงกันหลายคนวันนี้ หยุดนะวันนี้ชดเชยนะครับมาหลายคนนะซุ่มยิงทั้งนั้นนะครับเนี่ย หล่อๆทั้งนั้นนะมือปืนหล่อๆทั้งนั้นนะ1 2 3 4ครับผมนู่นอีกในอ่างเพียบ <laughs> มาแล้วครับแต้มแรก หลังจากรอชั่วโมงกว่าเนาะ สายสวยอยู่ เห็นไหมฮะ ใช้ได้ครับ ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นโอ้โห สาย สวยอยู่ครับ โอ้ยาวดีจังเลยนะ สาย เนี้ย นะ สวยครับสวยสวยงามเลยครับตัวนี้ ใหญ่ครับใหญ่ น่าจะเหยียบ2 โลครับ น่าจะเหยียบ2 โลนะ ตัวนี้ ไปดูกันครับนี่ฮะ สายสวยครับ ยาวดีจังเลย แต้มแรกครับนี่ฝั่งมือกลางเนาะ เดี๋ยวชั่งกิโลฮะเดี๋ยว ก่อนกลับเดี๋ยวชั่งเดี๋ยวอาจจะชั่งกิโลให้ดูเลยนะครับ แต่เดี๋ยวเวลาน้อยเหลือได้ นั่งได้อีกสักประมาณสักชั่วโมงนะเดี๋ยวก็กลับละลูกเรียนนะครับ เดี๋ยวชั่งกิโลให้ดูเลยครับ ชมกันยาวๆไปเลยนะฮะ เดี๋ยวตาชั่งก่อนครับ นี่นะครับ เปิดตาชั่งก่อนนะครับ เดี๋ยวชั่งให้ดูเลยว่ากิโลนะฮะ นี่ครับนะ ไซส์ 1.970 ครับ ยาวครับตัวนี้ยาว เนี่ย ยาวนะครับ นี่ครับตาชั่ง นะฮะ 1970 ฮะไซส์สวยงามอยู่ครับผม ตามต่อฮะตามต่อ เดี๋ยวนั่งอีกสักพักนึงฮะโอ้ไซส์ใหญ่ครับสวยเลยฮะตัวแต้มแรกนะ นี่ครับ งามๆนะครับผม ตามมาต่อครับ ดีจะไปธุระนะฮะลูกไปเรียนพิเศษนะครับ ก็ได้ไป1แต้มนะ ก็ไซส์สวยๆครับน่าจะใกล้ๆ2โลนะหรือ2โลกว่านะครับ เดี๋ยวมาดูชมผลงานนะฮะเพราะเวลาหมดแล้วนะเกือบ2โลนะตัวนี้ ได้ยาวนะตัวนี้ป่าได้ยาวนะยาว ยาวแต่ไม่อ้วนเท่าไหร่นะฮะ แต่ก็โอเคนะครับ ก็ได้ผลงานให้นะชมกันนะ1แต้มนะครับผมตอนนี้ก็หมดเวลาแล้ว ก็ขอลาแล้วนะ น้องๆพี่ๆก่อนสายล่าทุกท่านเนาะ ถูกใจก็กดแชร์กดไลค์นะครับกดติดตามนิดนึงเนาะเป็นกำลังใจให้กันนะครับในการทำคลิปต่อไปนะ รอบนี้ก็สวัสดีครับผม สวัสดีครับ